รายการพบสถาปนิกผมวิชัย จิตต์เสรี ยังอยู่ในซีรีส์การตรวจงานด้วยตัวเองนะฮะก็ ระบบตัวนี้ก็คือฝ้าทั้งหลาย ตอนนี้มาถึงฝ้าที่เป็นไวนิล แล้วก็ฝ้าอลูมิเนียมสองอันนี้จะคล้ายๆกันนะฮะ ฝ้าไวนิลเนี่ยหรืออย่างหนึ่งเรียกว่า ยู พี วี ซี นะฮะตัวนี้เนี่ยจะทำมาจากพวกอะคริลิก น้ำหนักจะเบา นะฮะติดตั้งง่ายนะฮะแล้วก็ ไม่บิดไม่งอทนปลวก นะฮะทนมอดทั้งหลายนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกฮะก็ดูแล้วมันก็แข็งๆหน่อยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดรอยมีรอยแตกร้าวเนี่ยจะซ่อมแซมยากนะฮะแต่ตัวไวนิลเนี่ยตัวนี้มีข้อเสียอย่างนะฮะ อย่าไปทำฝ้าในห้องครัวนะฮะอย่าไปทำฝ้าในห้องครัวนะฮะ ทำพวกชายคาได้นะฮะพวกนี้ นะเป็นไวนิลนะฮะทำพวกชายคาเนี่ยเหมาะนะทำในห้องครัวเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่อง ความร้อนขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าแรงๆมากร้อนมากๆเนี่ยอาจจะละลายได้ต้องระวังนะฮะอย่าไปใช้ในห้องครัวถ้าไม่จำเป็นนะใช้รอบนอกอาคารเนี่ย work ดี นะฮะไม่มีมอดไม่มีปลวกแล้วก็ติดตั้งง่ายเบาราคาไม่แพงนะ ส่วนอลูมิเนียมอลูมิเนียมเนี่ยราคาก็จะสูงกว่าพวกไวนิลหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็จริงๆเลยบางคนก็บอกว่ามันก็ดูแข็งนะฮะไม่เหมือนเป็นบ้านเหมือนออฟฟิศอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้เนี่ยทั้ง ทั้งพวกไวนิลกับอลูมิเนียมเนี่ยเขาก็สามารถพิมพ์ลายพิมพ์ลายเนี่ยลอกเลียนแบบไม้นะฮะสีเสือก็จะใกล้เคียง ออกมาก็คล้ายๆไม้นะฮะอันนี้มันก็ก็ก็พอใช้ได้นะฮะแต่ตัวอลูมิเนียมจะแพงกว่าไวนิลนะฮะตัวนี้ก็จะทนความร้อนได้ดีกว่านะฮะทนความชื้น ทุกอย่าง ดีดีกว่านะฮะแล้วก็วิธีการติดตั้งทั้งสองอย่างเนี่ยจะเหมือนกันนะฮะโดยวางโครงเหล็กนะขนาดนิ้วคูณนิ้วนะห่างกันสักหนึ่งเมตรนะฮะหรือจะใช้ระบบ C-line ก็ได้ นะฮะ C-line ก็ห่างกันไม่เกินเจ็ดสิบเซนนะฮะพวกนี้จะเป็นระบบมันจะมีขาล็อกมานะฮะมันจะเป็นขาล็อกตัวนี้เป็นแค่เป็นขาล็อกนะฮะ คล้ายๆตัวจับอะ ตัวนี้เนี่ยขาล็อกเนี่ยยิงเข้าไปกับโครง C-line เลยนะเป็นระยะระยะตามตามสเปคของผู้ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการติดตั้งก็ใช้ตัวนี้ตบเข้าไปเลยตบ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 มันก็จะล็อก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 ง่ายเวลามีปัญหาก็ดึงออกมาก็หลุดออกมาก็เป็นตัวตัวไปแก้เป็นจุดๆได้ นะฮะมีทั้งแบบชนกันเฉยๆนะฮะหรือจะบอกเข้าลิ้นก็ได้นะฮะเข้าลิ้นนะฮะคือระบบคล้ายๆคลิปล็อกนะฮะประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็ก็ก็เป็น เกี่ยวกับฝ้านะฮะที่ผ่านมาทั้งหมดให้ท่านผู้ชมลองตัดสินใจดูว่าบ้านที่ท่านผู้ชมเหมาะกับฝ้าประเภทไหนโปรดติดตามในซีรีส์ตอนต่อๆไปจากผมได้ครับ